สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพา ทุกคนนะคะไปดูข่อยด่างกันนะคะ นี่เลยค่ะข่อยด่าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะเอาไปทำบอนไซนะคะ นี่ ส่วนนี่ก็จะเป็นตะโกนานะคะป๊าป๊าริดใบแล้ว
เอามาตอนไหน นี่ไงป้ารีดใบเสร็จแล้วกิ่งมันก็จะมาแบบนี้
มาเมื่อกี้
ส่วนคนกระถางสวยไหม
สวย
เดี๋ยวแตกใบออกมา มันก็จะเป็นพุ่มสวย ก็จะมีก้านมีอะไรรายละเอียดขึ้นมาเพิ่มเติม
เอ้าป๊าป๊าแล้วต้นนี้คือต้นอะไรอ่ะ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นตะโกเหมือนกันลูก อันนี้เป็นตะโกหนู
ตะโกหนู
อันนี้เป็นใบมะขามลูก
ใบมะขาม
มันเป็นกิ่งตอนมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ป้าดามไว้ อันนี้ตะโกหนูใบมะขาม กิ่งตอน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาชมตอนใบแตกใบอ่อนนะ
นี
ว่ากิ่งก้านเขาจะออกมารายละเอียดจะสวยหรือเปล่า
่
โอเคนะ
โอเค